รีวิววินิซิอุส จูเนียร์ Ambassador +8
เอ็มบัปเป้
ทีมนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้ ไม่น่าแปลกใจที่เขานั้นเหรอ
มา กูมาแล้ว
มันอันตรายดูว่าใครจะได้ครองบอลก่อน
ปั่นแม่งเลย
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
แล้วทำยังไงถึงหาย
ลูกนี้ได้ยิงเป็นอีกหนึ่งสก้อร์
วู
ฉลาดถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
You ballin', boy.
ทำประตูได้
วินี่ โคโค
เป็นลูกยิงที่คมกริบเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ปั่นแม่งเลย
โอ้โหยิงลูกนี้เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมยิงประตูได้
วินิซิอุสฮีโร่
เขาได้ พาบอลบุกขึ้นหน้า การจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม
เอ็มบัปเป้
ไปเป้ โหเป้อุ้ยล้ำบ้าไม่ล้ำไม่ยังไม่เข้าแดนสนามเลยเมื่อกี้
โอ้เขาผ่านไปแล้ว ยิงได้เฉียบขาด
ไม่เข้า
ทำประตูได้เข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายของเกม ได้โอกาสแล้วพวกเขาได้ประตูแล้ว
นี่ไง หาช่อง
วินิซิอุส
เฮ้ย โอ้โหโดนช็อกบอลตัดตีน
จังหวะที่ เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
ปั่นแม่งเลย
ทำประตูได้
ฮะ
เอ็มบัปเป้
กลับมา
ลูกนี้ได้ครับ
เฮ้ย เฮ้ย กลับมาลูก
เอเดนอาซาทำประตูได้
แอสซิสต์อย่างสวยอ่ะ
สำหรับผู้รักษาประตูเหมือนกัน